i <laughs> <laughs> Ah! <laughs> โมนอนเฮ้ยนสดงงาม อืมเอาลงออกมาออกมาไกนี้เขบอกอกเนะาะมามา,าอิเมสเปลาอนี่นะเจ๊ สบายดีพี่เมียวน้องไก่บอกแต่หกยาผลเละเมื่องลงจกักกรยับออกไม่ยังอันนี้คือโอ้ยจะเมีนไก่เสียออกกระตั้นทางอยู่ไอ้สกายเนาะ มัดไม่สมสบายดีมัดขอกไก,ก่กดจัดเบลผุนเขากินอยู่ผุนไปเลยแม่ไปกินน้ำเขาบอกอ สบายดีไหมสมเขากินกันเนาะนั่งมือเดินกินง้นพัดเป็นไใส่ยุนยเดินไปต่อไปต่างกอมก่อนเนาะ ไม่ได้ลุกไก่โคเบะไ่ได้ตังง้งโคฆ่าตัางง้งโงเบ็กนอนน้อยนนอบไก่ล่ะตั้งแต่ไหนพี่ได้แม่ส่งออกไปหนองอ,อกดิ เพื่อบอเด็กให้ถือพ้นนู่นจะง่าปัดพ้นตกที่ขามแล้นมาเป็นอย่างนี้เนาะจบแค่นี้ขอบคุณแม่โสมเด้อขอบคุณทุก